สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าในคลิปนี้นั้นมีอะไรมาให้ชุ่มปอดชุ่มใจกันอีกแล้วจ้าน้องลิซ่าของเราเนี่ยทำให้ชื่นใจได้ทุกวันเลยจริงๆ นั่นเองนะจ๊ะตั้งแต่เมื่อคืนเราก็อัพรูปเป็นแบบ HD ให้กับเราได้ดูแล้ว ตอนเช้ามาปุ๊บก็อัพให้ดูกันอีกเซตหนึ่งเลยจ้าเป็นเซตที่น้องลิซ่าของเรานั้นใส่ชุดแบบว่าคล้ายๆราชนิกูลนิดๆแต่ว่ามีความชิลๆหน่อยๆผสมกันอย่างลงตัวนะทุกคนในแอดก็พูดไม่ถูก เป็นชุดที่มีแบบแต่การตัดเย็บที่เป็นสีเหลืองข้างหน้าขึ้นมาเหมือนแบบประมาณว่าบางตัวหน้าอก แต่ก็มีเสื้อเชิ้ตด้านในที่น้องลิซ่าอาจจะเป็นคน mix and match ขึ้นมานะจ๊ะทำให้มีความลงตัวบวกกับความชิลๆลุคแบบหน้าสดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดูเด็กขนาดนี้นะจ๊ะกำลังเป็นจังหวะที่แบบนั่งเรือไปร่วมงาน F1 เมื่อวานนั่นเองจ้าแล้วก็อีกรูปหนึ่งที่ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนขายาวตรงนี้ก็กำลังเป็นที่พูดถึงนะจ๊ะเพราะว่ากางเกงนั้นมีการปักเย็บชื่อของน้องลิซ่าของเรานั้นเพิ่มเข้าไปตรงด้านท้ายกางเกงด้วยนะจ๊ะแหมแล้วก็พอซูมเข้าไปเนี่ยก็เห็นบั้นท้ายแบบ Oh my god ของคนดูแลตัวเองนะทุกคนมันก็แบบใจหวิวนิดนึงนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็กระเป๋าแบรนด์บอยของเรานั่นเองนะจ๊ะทุกคนต้องบอกว่าโอ้โห ทุกอย่างที่น้องลิซ่าใส่นี่จะปักชื่อน้องลิซ่าหมดเลยหรือเปล่าหมายถึงว่าเจ้าของแบรนด์ส่งมาให้ใส่เพราะอยากให้ใส่พอน้องลิซ่าใส่ก็ขายหมดนั่นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องที่น่าสนใจกันต่อเลยดีกว่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีคนที่ออกมาขอบคุณน้องลิซ่าซึ่งก็เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งนะจ๊ะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลก็คือพี่ฌอห์ณ จินดาโชติแล้วก็ภรรยาของเขานั่นเองจ้าโดยคุณฌอห์ณเนี่ยเขาออกมาบอกว่าขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้โอกาสภรรยาพี่นะครับขอขอบคุณแทนทีมงานพิพัชราทุกคนด้วยนะครับอะไรก็ว่าไปส่วนทางภรรยาของเขานะครับก็ออกมาบอกว่ามันมีความหมายกับพี่มากๆมันมีความหมายกับพี่จริงๆนะพี่หมายถึงอย่างนั้นจริงๆผมพยายามพิมพ์ประมาณนั้นนะเป็นกำลังใจมากๆเลยในการทำงานก็คือน้องลิซ่าเป็นกำลังใจในการตัดชุดนี้ด้วยแล้วก็ในการทำงานในอนาคตเพราะว่าน้องลิซ่าได้ปักหมุดเลือกแบรนด์นี้ในการใส่ออกไป after party ในครั้งนี้ก็ทำให้ทางแบรนด์มีกำลังใจแล้วก็มีพลังในการทำงานมากจริงๆนั่นเองจ้าแต่อย่างที่แอดบอกเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยก็มีชื่อเสียงมากอยู่แล้วและมีฝีมือมีความ creating น้องลิซ่าของเราก็มองเห็นถึงศักยภาพตรงนี้แล้วก็สนับสนุนแบรนด์ไทยด้วยกันเองนั่นเองจ้าเพราะหลังๆเนี่ยน้องลิซ่าต้องมีแบรนด์ไทยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยออกงานด้วยอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ออกก็ต้องเรียกว่าพอไม่มีพัฒนาการที่ไหนแล้วก็เป็น CEO เองแล้วจะใส่อะไรก็ทำได้นั่นเองจ้า แต่ ยังไม่หมดนะคลิปนี้ยังมีอีก 2 ข่าวที่แอดจะมาฝากกันนะจ๊ะเริ่มจากข่าวนี้กันต่อเลยแล้วกันนะจาก Tatler นะครับมีการสำรวจศิลปินเพลงที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน Instagram นะครับตั้งแต่เซเลน่าโกเมสไปจนถึงลลิสามโนบาลไอคอนเหล่านี้ส่งผลกระทบยาวนานต่อวงการเพลงและประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งเอื้อเฟื้อภาพโดยศิลปินที่มา Tatler นั่นเองจ้าซึ่งเขาต้องบอกว่าเป็นผู้ติดตามที่มีคนตามเกิน100 ล้านเท่านั้นที่จะได้ติดโพลนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลทางดนตรีเท่านั้นนะจ๊ะถึงจะติด top ตรงนี้ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นน้องลิซ่าของเราก็ไปติดสบายๆและผู้ติดตามก็ยังจะสูงขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันด้วยนั่นเองจ้า อ่ะแล้วก็มาดูอันต่อมานะจ๊ะ อันนี้เป็นจากเกาหลีกันบ้างนะจ๊ะ ซึ่งสำนักข่าวโอเซนเนี่ยเขาก็ขึ้นแนะนำใน Naver ในหัวข้อที่ว่าชีวิตประจำวันของดาราบันเทิงลิซ่า blackpink ประหลาดใจกับภาพลวงตาราชินีทองคำที่มีสัดส่วนที่เหนือกว่านั่นเองนะ แล้วก็พิมพ์ข้างในข่าวแบบยาวมากๆ อวยจนแอดเนี่ยแทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วนะ เพราะว่าอวยเวอร์มาก ไปฟังกันนิดนึงนะจ๊ะว่าเขาอวยอะไรน้องลิซ่าถึงขั้นไหนกันบ้าง เขาบอกว่าเมื่อวันที่ 26 เนี่ยลิซ่าได้โพสต์รูปรารูปในบัญชีของเธอ ซึ่งเรียวขาของเธอเนี่ยยาวอยู่แล้ว ดูยาวขึ้นสไตล์รองเท้าส้นเข็ม กำลังจ้องมองด้วยความง่วงซึมขณะสวม crop สีทองและกระโปรงสั้นสีทองและทรงผมแบบ half cut ซึ่งแอดบอกว่าง่วงซึมตรงนี้น่าจะเป็นแบบตาปือจือปากอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะบทความตรงนี้น่าจะเป็นการแปล Google Translate เดี๋ยวแอดจะแก้ให้นิดนึงแล้วกันเนาะอ่ะต่อเขาบอกว่ารูปลักษณ์อันสง่างาม ซึ่งดูเหมือนเจ้าของเกาะที่อยู่ฟากเรือเป็นรูปร่างที่เหมือนราชินีผู้ภาคภูมิใจที่ชื่อว่า blackpink แหม อันนี้ขอแซวเนี่ยนะแหมแวะเคลมนิดนึงว่าน้องลิซ่าเนี่ยต้องตามด้วย blackpink หรอตอนนี้ก็ต้องตามด้วยลลิสามโนบาแล้วจ้า ซึ่งเขาบอกต่อว่าภาพลวงตาที่ได้รับชุดสีทองนั้นชวนเวียนหัว อาจเป็นเพราะมันมองเห็นทะลุได้ ชาวเน็ตเนี่ยรู้สึกประหลาดใจ เช่นสัดส่วนอันน่าทึ่งและความจริงที่ว่าเธอผอมก็น่าทึ่งมาก และมันน่าทึ่งจริง ๆ ที่เธอมีความสวยและทักษะเช่นนี้ ในขณะเดียวกัน blackpink ซึ่งมีลิซ่าอยู่ เพิ่งกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่ได้รับการรับรองจาก Brit Gold ของอังกฤษ ซึ่งยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะ ก็ยังมีการแบบโยงเข้าโยงออกโยงเข้าโยงออกอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้น้องลิซ่าของเราเนี่ยต้องเป็นลลิซ่ามโนบาลนั่นเองนะจ๊ะ คนก็เริ่มเปลี่ยนการเรียกกันมากขึ้น ถึงจะมีการแบบแฮชแท็กตรงนี้ไปก่อนตามอัลกอริทึมของอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะเพื่อนๆ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ก็เอามาอ่านให้ฟังกันว่าตอนนี้เขาอวยน้องลิซ่าไปถึงไหนกันแล้วนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้นะเพื่อนๆ ยังไงมีอะไรเพิ่มเติมจะมาฝากกันคลิปหน้าแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีเด้อ